ผมนี่แหละเป็นเจ้าภาพนี่แห่นไม่เอกเลย มาแม่ไปที่เฮ็ดบุญนะผมเร็วได้เกิดชาติหน้าบ่สวยได้เธอ เร็ว เอามาให้มันเกินเงินน่ะ สามสิบมือก็ออกแล้วล่ะเงินเดือนน่ะ มายายไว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 ยอดที่เก้าใจเย็นๆยอดที่เก้าเงินกำลังมาควักมาเมื่อกระเป๋ายายอย่าให้มีปัญหาชีวิต เอามาช้าบ่ได้รับน้ำผู้ใดได บ่ได้ง้อได เออยอดสุดท้ายจะไม่มีอีกแล้วในชีวิตนี้ท่านพระครูบวรจะไม่ทำยอดที่สิบเด็ดขาดใครจะได้มรรคผลนิพพานโลกุตตรธรรมเก้าประการจงอธิษฐานจิตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าข้าพเจ้าจะตายเข้าถึงพระนิพพานขอให้ข้าพเจ้าบรรลุธรรมโลกุตตรธรรมเก้าประการ โยมมันก็เป็นพระอรหันต์แล้ววะ ไม่มาแล้วใช่ไหมลุกขึ้นเร็วๆเดินมาเร็วๆเดินมา เร็วๆเร็วลุกมาเลยลุกมาเลย ลุกมาอย่าให้ช้ายอดที่เก้า ยอดที่เก้าใส่ลงไปในย่ามเลย อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปยอดที่เก้าอย่าเพิ่งไปยังอยู่ทางนี้ต่างหากเอา นับอีกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ใส่เข้าไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ขอเวลาห้านาทีขอนับเงินทางนี้ก่อน โอ้ยดีใจนะเด้เจ้าของงานโรงทานโอ้ยคุณแม่ผมดีใจแทนจังเลยที่ได้มาทำพระอุโบสถในบ้านเกิดผมขอให้คุณแม่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสุขภาพแข็งแรงขอให้พ้นทุกโศกโรคภัยปัญหาอุปสรรคใดๆจงพ้นไปให้คุณแม่ร่ำรวยพันล้านอย่างต่ำสาธุ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปขอนับเงินทางนี้ก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยอดที่เก้าสุดท้ายขอนับเงินก่อน มานี่เอาลุกเลยลุกเลยยอดที่เก้าจะไม่มีอีกแล้วในชีวิตนี้ชาตินี้ จนกว่าจะตายจะไม่มีทำอีกเด็ดขาด ท่านจะไม่บรรลุธรรมเลย เหมือนฟังธรรมพระพุทธเจ้าแล้วอิดออดจะไม่ได้เป็นเจ้าของพระพุทธรูปจะไม่ได้เป็นฉัตรที่เก้าโลกุตตรธรรมเก้าประการ อย่าเพิ่ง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 ใจเย็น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  เอาขออนุญาตพนมมือพนมมือ นะโมตัสสะพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามว่าตามข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้มีศรัทธา ร่วมอนุโมทนาบุญ ยกฉัตร ทั้งเก้ายอด ของวัดถนนตาล ซึ่งจะมีครั้งเดียว และเป็นครั้งสุดท้าย ในยอดที่เก้านี้ ขอให้บุญกุศลนี้ ดลบันดาล ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีแต่ความสุข ความเจริญ สมปรารถนา เจ็บไข้ได้ป่วยใดๆจงหายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ ได้มีจิตเป็นกุศล มาสร้างพระอุโบสถ วัดถนนตาล จนกว่าจะเสร็จสิ้น ขอให้ข้าพเจ้า ได้เข้าถึง ซึ่งมรรคผลนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้เทิน เดี๋ยวเดี๋ยว ยอดที่สมทบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามสิบเก้า บาทสาธุ ยังบ่ดังยังบ่ดัง ใส่เหมือนกระเป๋านี่ ห้าร้อยสี่สิบบาทเอามาสุดท้ายเร็ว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  บาทหนึ่งก็เอาวะ จกมาผู้ใหญ่จกมาบาทเดียวก็เอา เร็วเร็วเร็ว มาสุดท้ายขอหนึ่งนาทีอย่าตีหำกันไหม ง่อยเอาเงินให้พมาตีหำกันเถอะ เอาเร็วเร็วเร็ว เอาหมดหรือยังหมดหรือยังเออ เอา เอาถามข้างในข้างในยังยกมืออยู่เอาเดินเดินเดินบาทเดินบาท เอาพนมมือไว้ บุญกุศลนี้ ดลบันดาล ให้ข้าพเจ้า มีแต่ ปัญญา เพื่อศึกษาธรรม ได้บรรลุถึง โลกุตระ ธรรมเก้าประการคุณยายมาอีกแล้วยายเล่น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 อีกเก้าบาทเออเก้าบาทก็เอา ยามินเงินน้อย บ้านมะขามป้อมคุณกำลังจกกระเป๋ามีบ่ครับยกมือนับหนึ่ง นับสอง โอ้ยังอยู่ยังอยู่ ขอให้ข้าพเจ้าเอาวะถามขอให้ข้าพเจ้า มีแต่ความเจริญ ซื้อลอตเตอรี่ ขอให้ถูกทุกงวด อย่างไม่ได้ เลขท้ายสามตัว หรือบนล่าง ด้วยเถิด มาหรือยังมาหรือยังมาแล้ว ผมประกาศมาอีกแล้วมาอีกแล้วเร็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 ว ปลาบปลื้มใจมากเลย หลวงพ่อมาจากเชียงใหม่หลวงพ่อเพชรโอ้ยหัวเราะน้ำหมากกระเซ็น พอนำแน่เปิดว่าหลวงพ่อโสดาร้องไห้เลยหลวงพ่อโสดาปลื้มใจมากเอ้าสมทบเข้าไปนับหนึ่งนับสอง โอ้คุณยายคุณยายมาที่คุณยายสาธุนะคุณยายนะครับ บุคคลใดเป็นคนสุดท้ายจะได้เป็นผู้ปิดนรกปิดทุกข์ปิดโศกปิดโรคปิดภัยคนสุดท้ายมีไหมครับมีไหมครับมีท่านใดจะสมทบคนสุดท้าย โอ้มาแล้วคนสุดท้าย นี่คุณยายคุณยายอีกคนหนึ่ง โอ้พี่ใหญ่มาพี่ใหญ่มาอีกท่านหนึ่ง พี่ใหญ่สมทบหนึ่งพันบาท พอเบิร์ดหนึ่งพันบาทสาธุ คนสุดท้ายขอคนสุดท้ายคุณยายเอาคุณยายหนูหนูมาเลย อ่า เอาคนสุดท้ายนับหนึ่งถึงสามอาจารย์มาเร็วๆอย่าเสียเวลา คุณยายมาอีกแล้วเร็วๆเอาเอาเอาใส่เข้าไปเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ย นับหนึ่งถึงสามเลิกเลยบัดนี้เลิกเลยเอายายอุ้ยนั่งอยู่ตั้งหึงขมากระเซ็นเลยเดี๋ยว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  นับหนึ่งถึงสามสุดท้ายไม่มีใครมาจะได้เอายังอีกหนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทจะได้ลูกเขยสวยหล่อ สาธุ เอาเอา เอายายยายยายจับอยู่หันบ่ เอายังอีกยังอีกเอานับหนึ่งถึงสามหมดแล้วล่ะบัดนี้นับหนึ่ง นับสองเอามาอีกแล้ว โอ้ เอาขอให้พวกเรา อนุโมทนาขอให้บุญนี้ เว้าดังๆเว้าดังๆขอให้บุญ ยกฉัตร เก้ายอด ในวันนี้ ดลบันดาล ให้ข้าพเจ้า บรรลุธรรม ปฏิสัมภิทาญาณ โลกุตตรธรรมเก้าประการ ถึงพระนิพพาน ในชาตินี้ด้วยเถิด สาธุดังๆสาธุ สาธุไปเรื่อยๆปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยสาธุ สาธุ
โพ
สา
ธิยามูเลสา
ธุ
กยานังนันติวันตโน
สาธุ สาธุ สาธุ
ตุวังวิจโย
สาธุอย่าหยุดอย่าหยุด
ยชยาสุจยมังกะเลอปลาจิตปัลลังเกสีเสปนาเวโป
สาธุจะทำให้เป็นผู้มีวาจาสิทธิ์ปากก็หอมเงินก็มา จับไม่หาใดเงินไหลเข้ามาหลุดหลุด
อภิเตเกตาปะพุทธานังอากาปะโตปโมทติสุนาคาตัง
สาธุ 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 สาธุ
ขลังสุปาปาตังโตจิตังสุขุโนสุโมโหโตจะสุเยตังบัม
สาธ สาธุ
นิสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิติเตปทากินาปทากินานิกา
สาธุ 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 สาธุสาธุดังๆสาธุดังๆสาธุ
วานลปันตันเต
สาธุ
ป
สา
ทากิเน
ธุ สาธุ
สัพพโรควินิมุตโตสัพพสันตาปวันจิโต
สาธุ สาธุ
ภเวลมติกันโตนิพุโตจตุวังภวเตสังสัจเจนะสีเลนะขันติเมตตา
สา สา เร็วเร็วยายยายมาเร็วเร็วมาเร็วเร็ว ป้าขึ้นก็เอาอยู่ในมือนะเร็วสา
ภเลนะจะเตปิตุเมอนุราคันตุอาโลกเยนะสุเกนะจะปุรติมัสมิงติสาบา
สา ผ้าป่าหางกฐิน
ขันติตุตามหิติกาเตปิตุเม
อ้าวผ้าป่าหางกฐิน
อนุราคันตุอาโลกเยนะสุเกนะจะตากินัสมิงติสาบาเกสันติเทวามหิติกาเตปิตุเมอนุราคันตุอาโลกเยนะสุเกนะจะปฏิมัสมิงติสาบาเกสันตินากามหิติกา
เอา เอามัดก่อน
เตปิตุเมอนุราคันตุอาโลกเยนะสุเกนะจะอุตลัสมิง
สาธุสาธุ อายกขึ้น
ทิสาบาเกสันติยากามหิติกาเตปิตุเมอนุรักขันตุอาโลกเยนะสุเกนะจะปุริมติสังทัตลาโตตากิเนนะวิโล
เนนเนน สามเณรถ่ายถ่าย ถ่ายตอนติดตั้งตอนติดตั้งยอดที่เก้า ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
หะโกปัจจิเมนะวิโลปะโกกุเวโลอุตลังติสังจัตตาโล
วัตถุมงคล วัตถุมงคลมาเข้าพิธี
เทมหาราชาโลกปาลายสัจจิโนเตปิตุเมอนุรา
กระดิ่งอันละพันบาท อันละพันบาท
ขันตุอาโลกเยนะสุเกนะจากาสตาจะภุมมาตาเทวานาคามหิติกาเตปิตุเมอนุราคันตุอาโลกเยนะสุเกนะจาตุกัปปตาจนิตุกาปยปตาจนิปยาสุกัปปตา
เข้าพิธีแล้วเด้อ
โชกาโหนตุสัพเพปิมานิโนเยตาวตาจาเมหิสัมปทังปุญญาสัมปทังสัมเบ วานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัตตายาสีลัง ขันตุสัพพดาภาวนาติลตาโหนตุกัจจันตุเทวตาคตา
สาธุ
ตีของมุย
ขอขอบพระคุณอนุโมทนาคุณวัน แบ็กเกคุณพิมลวังทพันธ์คุณบรรจงยินทวงศ์คุณกรธิดาพุทธ มาสดีเมนสดีเด็กชายอาสดาวุฒิแก้วพิกุลคุณแม่ทองเลื่อนแสงไทยคุณวันธนีแสงไทยคุณยายร้อยนามเกตคุณเกียรติศักดิ์คุณทัศนีวัน คุณชยุตาพ่อสินชาคุณณดาวันซูส และก็พี่น้องท่านทั้งหลายที่ร่วมอนุโมทนาคุณปรีชาและวิจิตาดาท่านผอ.ชูทรัพย์ตรงสิริ ท่านอาจารย์วรวิทย์ตรงสิริสุดท้ายทั้งเก้านะครับ และในโอกาสนี้ครับ ท่านเห็นผมไหมฮะ ผมอยู่หน้าพระประธานครับ <laughs> ผมเห็นเห็นผมอยู่หน้าพระประธานนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ท่านพระครูบวรโพธิวัฒน์ ท่านมีเหรียญ ซึ่งเหรียญนี้ ชื่อว่า เจ้าสัวเงินมา เหรียญเจ้าสัวเงินมานะครับ ซึ่งได้ทำพิธีในวันที่ห้า วันเสาร์ที่ห้า เดือนห้า ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรียกว่าเสาห้าครับ รุ่นร่ำรวย คูณคูณเพิ่ม ซึ่งเหรียญนี้สร้าง ออกมาจากวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารเป็นรุ่นเดียวและไม่มีรุ่นที่สองนะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปเจ้าสัว นะครับ ด้านหลังจะเป็นรูปพญานาคล้อมพระธาตุพนมนะครับแล้วก็จะมีหมายเลขต่อโค้ดแปดสิบแปด ขอประชาสัมพันธ์นะครับ สำหรับท่านที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างอุโบสถนะครับใช่ไหมครับ ท่านใดที่จะร่วมสร้างอุโบสถตอนนี้ครับ ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทนะครับ มีจำนวนจำกัดมีกี่เหรียญครับ มีอยู่สามสิบสี่เหรียญครับ ท่านใดจะบูชาเป็นเจ้าภาพ สร้างอุโบสถวัดถนนตาลนะครับ มีอยู่สามสิบสี่เหรียญตอนนี้พระป่าลอยฟ้าลอยขึ้นไปแล้วใครทำบุญพระป่าลอยฟ้าให้รวยเงินรวยทองคิดสิ่งใดให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับใครจะรับเหรียญเจ้าสัวเงินมาครับสามสิบสี่เหรียญสุดท้าย สามเหรียญ เหลืออยู่สามสิบเอ็ดเหรียญครับ สำหรับท่านใดที่จะบรรจุพระนะครับ เดี๋ยวคุณโอจะถือ ถือบาตรรออยู่นะครับ ด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้าเลยนะครับ
ผู้ไม่ประสงค์ออกนามหลวงพ่อมาจากเชียงใหม่ สี่พัน บาทเฮ้ย สองพัน บาทเอาเหรียญมา จะหมดแล้วปกติมันจะไม่ได้อันนี้ห้าร้อยบาทนะ เออ เหรียญละห้าร้อยแต่สำหรับหลวงพ่อมีพิเศษ เหลืออยู่ที่สิบห้าเหรียญแต่ของหลวงพ่อให้แถมไปอีกหนึ่งเหรียญ